สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับผมวันนี้นิรันดร์คนพันเอ็กนำเสนอพระสมเด็จ สองคลองนะครับพระสมเด็จสองคลองก็คือพระสมเด็จ ที่มีพิมพ์ทรงนะครับ เป็นวัดระฆัง แต่ถูก พบที่วัดบางขุนพรหม จึงเป็นที่มาของพระสมเด็จสองคลองซึ่ง อันเนี้ยเป็นนิทานเรื่องเล่าที่บอกต่อกันมาด้วยความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเป็นพระที่สมเด็จพุฒาจารย์โตสร้างก็ถือว่าเป็นพระของสมเด็จโตไม่ต้องไปแบ่งหรอกว่าเป็นวัดบางขุนพรหมเกศไชโยหรือว่าวัดระฆังสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เราจะศึกษาเราต้องเรียนรู้ว่า พระที่เรามีเนี่ย มันแท้เพราะอะไรนะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำมาตลอดเลยก็คือว่าพระแท้เพราะกระบวนการผลิตถ้าเรารู้ว่ากระบวนการผลิตในยุคของสมเด็จโตท่านนั้นน่ะ มีวิธีการผลิตแบบไหนใช่ไหมแล้วการเปลี่ยนแปลงกายภาพของพระในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างองค์นี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า มีเอกลักษณ์ของความเป็นบางขุนพรหมตรงที่คราบกุเกาะแน่นปิดพื้นผิวทำให้เราได้เห็นว่ากายภาพด้านนอก เป็นบางขุนพรหม แต่พิมพ์ทรงองค์พระเนี่ยนะสูตรการสร้างของเขาเนี่ยเป็น วัดระฆัง เห็นไหมครับว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจว่ากระบวนการผลิตแบบนี้นี่คือกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมเส้นซุ้มของพระไม่ได้ตั้งฉากนะผนังไม่ได้เรียบตึงแล้วร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงความแห้งขนาดนี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราจะเอามาเป็นองค์ครูเพื่อเอาไว้เทียบกับพระองค์อื่นๆใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเห็นด้านหลังอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นบางขุนพรหมใช่ไหมครับแต่พอเพื่อนดูพิมพ์เนี่ยเป็นวัดระฆังนี่จึงเป็นที่มาของพระสมเด็จสองคลองครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ